ไอจะจัดแสงถ่ายรูปเฟอร์นิเจอร์นะครับ จะมีตั้งแต่ชิ้นเล็กจนถึงชิ้นใหญ่เลย ไอจะใช้เทคนิคอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ มาดูแบบแรกกันครับ เดี๋ยวไอจะเริ่มจากเฟอร์นิเจอร์ขนาดเล็กก่อน เป็นเก้าอี้แบบนี้นะ แล้วก็จัดไฟแบบง่ายๆเลย ใช้ไฟแค่ตัวเดียวกับฉากหลังสีขาวแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไฟที่ไอใช้นะครับจะเป็น ZSYB ขนาด 80 วัตต์ครับ ไอจะต่อกับขาตั้ง C-stand แบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถปรับมุมองศาได้นะ โดยที่ขาตั้งเนี่ยไม่เข้าเฟรมนะครับ เดี๋ยวไอจะปรับมุมอยู่ประมาณนี้นะ เราจะจัดแสงแบบ High Contrast นะครับ โดยที่ไฟที่เราใช้เนี่ยก็จะต่อตัว Reflector นะครับ ไม่ต้องต่อ softbox เลย ให้แสงที่คมแข็งแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์หนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปลองถ่ายรูปกัน ต่อไปเดี๋ยวจะลองเล่นกับเงาดูบ้างนะครับ จะใช้ตัวโปรเจคเตอร์เลนส์ตัวนี้นะ ต่อกับไฟ Nanlite 60 วัตต์นะครับ สามารถปรับ temperature ได้ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 60B โปรเจคเตอร์เลนส์ตัวนี้จะสามารถสร้างเงาเป็นรูปทรงต่างๆได้นะครับ ไอก็จะเลือกตัว gobo นะครับ เป็นลายต่างๆเนาะที่เราอยากจะให้เกิดเงาแบบไหน เราก็สามารถเลือกตัวนี้ได้นะครับ จะมีหลายลายมากเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยเงาก็จะเล็กนะครับ ถ้าอยากให้แสงเงาเนี่ยใหญ่ขึ้น เราก็ขยับออกมาห่างๆเลย ก็จะได้เงาที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จะลองคัดแสงดูนะครับ แบบนี้ ให้กลายเป็นริ้วนะครับ แล้วก็ให้มันฟุ้งๆหน่อย ไม่ต้องคมก็ได้ ตั้งสูงแล้วกดลงมา นี่นะครับ เหมือนแสงลอดออกมาจากช่องหน้าต่างอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวไอจะลองใส่ prop เข้าไปเพิ่มเติมดูนะ ว่าจะทำให้การถ่ายเนี่ยมีความแตกต่างได้มากขึ้นไหม เดี๋ยวจะใส่โคมไฟเห็ดตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวไอก็จะให้ต้นไม้ตรงเนี้ยเป็น foreground นะให้เหมือนอยู่ในฉากอยู่ด้านหน้า ให้ภาพมันมีความลึกนะครับ มีมิติ ส่วนในภาพยังไงเก้าอี้ก็เด่นอยู่แล้วเพราะอยู่ตรงกลางแล้วก็มีริ้วแสงเนี่ยนำเข้ามา โคมไฟเห็ดที่อยู่ข้างหลังตรงนู้นเนี่ยทำหน้าที่เป็น practical light ด้วย เป็นไฟตกแต่งห้องที่อยู่ด้านหลังทำให้ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ หนึ่งข้อดีของการจัดแสงนะครับก็คือจะสามารถช่วยไกด์สายตาให้ตัว subject ของเราเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้นด้วย อย่างเช่นริ้วแสงในภาพตรงนี้เนาะก็จะนำสายตาให้มองมาที่ตัวเก้าอี้ของเราเนี่ยมีความเด่นชัด แล้วแสงตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะครับสอดคล้องกับเงาที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยเงาที่เกิดขึ้นใต้เก้าอี้มาจากไฟตัวหนึ่งแล้วก็แสงที่เป็นริ้วมาเนี่ยก็จะมาจากไฟอีกตัวหนึ่งแต่ในความธรรมชาติเนี่ยมันดูเหมือนว่ามาจากแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้เกิดเงา อันนี้ก็คือจัดแสงยังไงก็ได้ให้เลียนแบบธรรมชาติให้ได้ มันก็จะดูไม่ขัดแย้งสายตานะครับแล้วก็ดูโดดเด่นด้วย เพราะว่าถ้าเราจะหาโอกาสที่แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาหาเก้าอี้แบบนี้พอดีมันก็คงยากใช่ไหมเพราะฉะนั้นการจัดแสงมันก็จะสามารถทำแบบนี้ได้ครับ ต่อไปครับจะเป็นการจัดแสงให้มีความสว่างครบทุกด้านเลยแบบ Three-Point Lighting นะจะมีแสงหลักแสง fill light แล้วก็ rim light สร้างริ้วแสงสำหรับใครที่ต้องการรูปภาพที่มีความสว่างครบทุกมิติเนี่ยลองดูวิธีนี้ครับ ไฟตัวแรกเนี่ยจะเป็นแสงหลักนะครับวางในตำแหน่ง key light ก็คือวางไว้ด้านหน้าครับเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งที่ไอใช้ตัวนี้นะจะเป็นกำลังไฟ 500 วัตต์เลยคือให้ความสว่างที่สูงมากๆเป็นแบรนด์ ZSYB นะครับเราจะวางไฟสูงกว่าตัว subject ตัวแบบของเรานะแล้วก็ก้มตัว softbox ลงมานิดนึงไฟตัวนี้เนี่ยต่อกับ softbox ทรง parabolic นะครับเป็นรูปทรงหลายๆเหลี่ยมแล้วก็ใส่ตัว grid ด้วยเพื่อ scope แสงเข้ามาที่ตัวแบบครับจะวางมุมองศาประมาณนี้เลยแล้วก็เราจะใช้ไฟสตูดิโอ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเราจะปิดไฟห้องครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไฟตัวนี้นะครับ ตอนนี้เปิดมาที่ 100% เลยแล้วก็ปรับอุณหภูมิแสง 5,600K นะครับเป็นแสงสีขาวอันนี้เป็นไฟตัวที่ 1 แล้วก็ไฟตัวที่ 2 ครับก็จะเป็นแบรนด์เดียวกันนะ ZSYB แต่ว่าตัวนี้เนี่ยกำลังไฟ 300 วัตต์นะครับวางอีกด้านหนึ่งแล้วก็ตั้งความสูงขึ้นมาให้สูงกว่าตัวเก้าอี้แล้วก็ก้มตัว softbox ลงไปนิดนึงครับ ใช้ความสว่างที่ 100% เหมือนกันเพราะฉะนั้นไฟตัวที่1เนี่ยก็จะให้ความสว่างมากกว่าตัวที่2อันนี้เป็นเรื่องปกติครับเพื่อสร้างมิติของภาพให้มีแสงแล้วก็มีเงาแล้วก็ไฟตัวที่3ครับตัวนี้เนี่ยจะตั้งไว้ที่ด้านหลังตัวเก้าอี้นะครับจะเรียกว่า rim light ตัวนี้จะทำหน้าที่สร้างริ้วแสงให้กับตัว subject หรือว่าเก้าอี้เพื่อให้ตัวแบบเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาแยกออกจากฉากหลังครับไฟที่เลือกใช้เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก2ตัวแรกนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องใช้แสงแข็งเพื่อที่จะสร้างริ้วแสงออกมาแต่กำลังไฟเนี่ยไม่จำเป็นต้องสูงก็ได้นะครับตัวนี้ที่ใช้เนี่ยจะเป็น ZSYB เหมือนกันเป็นตัว 80 วัตต์ครับ จะได้ภาพที่แบบมีความสว่างที่ครบจริงๆนะครับสำหรับการถ่ายภาพเพื่อเอาไปโพสต์ขายนะที่ต้องการแสงสว่างที่แบบครบทุกด้านเนี่ยสามารถจัดไฟแบบ Three-Point Lighting แบบนี้ได้เลยครับ มาดูกันที่ชุดใหญ่กันบ้างนะอันนี้จะเป็นชุดโซฟาพร้อม accessory นะครับจะมีโซฟาขนาดใหญ่แล้วก็มีชุด accessory แบบนี้เดี๋ยวเรามาลองถ่ายในแบบที่ยังไม่จัดไฟกันดูก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาจัดไฟในแบบ basic กันก่อนนะก็คือจะตั้งแสงหลักเป็น key light กับ fill light นะครับเป็นการถ่ายรูปแบบฉากหลังสีขาวแล้วก็สว่างรอบด้านเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็คือแสงที่ได้จากไฟ2ตัวนะครับก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้างแสงเงาเป็นลวดลายต่างๆกันนะครับโดยใช้ไฟ Nanlite 60B นะครับต่อกับตัวโปรเจคเตอร์เลนส์ตัวนี้นะที่เราจะสามารถใส่แผ่น gobo เนี่ยให้เป็นลวดลายต่างๆได้เดี๋ยวเรามาดูกันครับอันนี้ก็จะเป็นลายลวดลายหน้าต่าง ปรับความสว่างได้นะจะเปิด100เลยเพราะว่าแสงหลักหรือ key light เนี่ยค่อนข้างสว่างนะครับเราจะต้องใช้ไฟตัวนี้สู้กับแสงหลักแล้วก็ปรับอุณหภูมิให้ออกเป็นสีนวลๆนะครับเหมือนแสงอาทิตย์วางเงาให้ได้ balance นะครับระหว่างภาพเนี่ยให้น้ำหนักมันดูเท่าๆกันโอเคน่าจะได้แล้วเนาะมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนลวดลายหน้าต่างตรงนั้นดูบ้างนะเขาจะมีแคตตาล็อกให้เลือกเลยมีหลายลายมากก็จะมีแปลกๆเยอะอันนี้ต้องลองดูนะครับมันก็จะให้บรรยากาศอารมณ์ที่แตกต่าง โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองจัดพ็อปให้กับฉากฉากนี้ดูบ้างดีกว่าให้เหมือนกับอยู่ในห้องจริงๆนะครับให้เป็นบรรยากาศดูเป็นธรรมชาติเดี๋ยวเรามาลองหยิบพ็อปใส่เข้าไปในฉากกันดูนะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์การจัดแสงที่ดูสว่างนะครับแล้วก็ทำให้เหมือนว่าอยู่ในห้องเดี๋ยวเรามาลองดูอีกแบบนะถ้าเราปิดไฟ key light กับ fill light นะครับจะได้ภาพออกมายังไงมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะให้เหลือแต่แสงสีส้มๆนะครับที่เป็นเงาที่อยู่ด้านหลังแล้วก็ practical light ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราจะลดแสงลงให้มืดลงนะครับให้เปิดเงาแค่นิดเดียวนะครับไม่ให้มืดไปเดี๋ยวจะลองเทียบกันนะระหว่างปิดไฟ แล้วก็เปิดไฟครับเปิดเงาขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวจะลองถ่ายภาพนี้ดูนะครับ พี่ไมค์ครับสำหรับวันนี้ที่ไอมาถ่ายรูปให้ด้วยกันวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกดีครับได้ความรู้ในการจัดแสงแล้วก็เกี่ยวกับอุปกรณ์ เยอะมาก
พี่ไมค์ชอบภาพที่ไอถ่ายให้วันนี้ไหมครับ
ค่อนข้างชอบมากเลยครับผมจะได้รู้ว่าเราจะต้องจัดแสงยังไงแล้วก็มีการจัดแสงแบบแปลกๆให้เราลองเทสกับสินค้าได้ครับผม
โอเคครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยไอก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะสามารถเอาไปประยุกต์ในการจัดแสงให้มีความน่าสนใจมากขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะถ่ายสินค้าอื่นๆหรือว่าเฟอร์นิเจอร์เองก็ตามแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่ไม้มากๆเลยที่อำนวยตัวแบบของเรานะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆแล้วก็สถานที่ให้ถ่ายคลิปนี้ได้ใครที่สนใจกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งทำเองหรือสำเร็จรูปก็ตามเนี่ยไปดูได้เลยที่ Memo Furniture นะครับไอจะขึ้นเพจให้ดูตรงนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ